ำหรับสกู๊ปพิเศษเกษตรโลกเกษตรเราวันนี้คุณคำรณจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอุดรธานีนะครับไปดูเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็การค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้านครับ
เกษตรอาเซียน Around the World in อุดรธานี
จีบสาวมันยากมันเข็น ยากเย็นฝักขับเครื่องบิน
ถ้าฝรั่งเข้าไปอยู่ที่ไหนแล้วเกิดความเจริญฝรั่งได้มาอยู่ที่อุดรโดนแล้ว
แม่ของเรา
เขาว่าจีนจะใหญ่ต่อไปในซีกโลกตะวันออกนี้เราก็ต้องยอมเขาละเพราะจีนไปอยู่ที่ไหนที่นั่นก็เจริญด้วยการค้า อุดรธานีจึงมีทั้งพ่อทั้งแม่ที่ดีขณะเดียวกันก็มีประเทศพี่น้องเพื่อนบ้านใกล้ชิดที่ทำมาค้าขายและเขาต้องการอาหารสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภคขายส่งออกไปปีละ 5-6 หมื่นล้านบาทเที่ยว สินค้าเหล่านี้เข้าทั้งลาวเวียดนามจีน
เราได้เปรียบเราอยู่ในใกล้เวียงจันทร์ซึ่งเป็นหัวใจหลักของเศรษฐกิจ ของลาวเลยนะครับถ้าเรามองตรงนี้เราก็จะมีอยู่ใกล้จีนใกล้เวียดนามและกัมพูชานะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งถ้าจากอุดรเนี่ยบินไปฮ่องกงนี่ก็ประมาณชั่วโมงกว่าคนฮ่องกงเนี่ยสมมติว่าเราบินผ่านฮ่องกงมาจะต้องผ่านอุดรก่อนที่จะเข้าสุวรรณภูมิเพราะฉะนั้นเราชั่วโมงกว่านะครับที่เร็วๆนี้ทั้งหอการค้าเองที่เรากำลังผลักดันในเรื่องของสายการบินต่างๆนี่คือเราจะเชื่อมตรงนี้ทั้งหมดเลยเข้าหากัน อุดรมันจะเป็นฮับนะครับ
ขณะเดียวกันเวลานี้อุดรธานีกำลังขอตั้งเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษด้านยางพาราเพื่อรวบรวมผลิตภัณฑ์จากยางพาราที่ปลูกกันมากในภาคอีสานแล้วส่งออก
อุดรตอนนี้เรากำลังผลักดันในเรื่องของให้เป็น เขตเศรษฐกิจพิเศษในเรื่องของยางพารา นะครับเพราะว่าตอนนี้โรงงานใหญ่ๆเราจะมาลงที่อุดรเรื่องในการแปรรูปต่อไปที่อุดรนี้จะเป็นในเรื่องของการแปรรูปและส่งออกเลย
ทางภาคเกษตรและภาคอุตสาหกรรมยามนี้กำลังมองอุดรธานีเป็นฐานการผลิตเพื่อส่งออกและตั้งรับกับ AEC
こんにちは、 Asian。
はい。
เมื่อเกิด AEC ขึ้นมาเนี่ยเราอยากให้อุตสาหกรรมเข้ามาอยู่ในอุดรไม่ใช่อยู่แบบสเปะสปะนะครับอยากให้มาอยู่ ในพื้นที่ที่เราควบคุมได้ให้เป็นอุตสาหกรรมสีเขียวไม่ก่อให้เกิดมลภาวะหรือทำให้เกิดทำลายสิ่งแวดล้อมของคนจังหวัดอุดรธานี
จึงสรุปตุบตับว่าอุดรธานีดีมาตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบันยันอนาคตเลยเด้อ <laughs> สิบอกให้ อุดรธานีเป็นฐานการผลิตสินค้าเกษตรและสินค้าอุตสาหกรรมมาช้านานอันนี้ใช่แน่เกษตรอุตสาหกรรมโลกเกษตรอุตสาหกรรมเรา
Yes. No.
โอเค Thank you อุดรธานีเมืองดีของสีอีสาน เขามีตำนานมานานนับร้อยร้อยปี เป็นเมืองหน้าด่านรักษาการอีสานเหนือนี่จวบจนปัจจุบันนี้เจริญเต็มที่เมืองนี้บ้านเฮา โอ้ย
นี่คือเกษตรนิวส์วันนี้สวัสดีครับ นี้นะครับไปติดตามเกษตรโลกเกษตรเรากับคุณคำรณครับ
เกษตรอาเซียน around the world in อุดรธานี
ตลาดอาเซียนตลาดอาเซียนจ้ะตลาดอาเซียนฮะ
ยาย ไม่ใช่นี่มันตลาดบ้านห้วยของอุดรธานี
แล้วเอา
ไปตลาดแล้วอย่าโมเดินเตลิดอย่าไปที่กับตำรวจเดี๋ยวก็จะติดตาราง
ตลาดสดบ้านห้วยกับตลาดสดของอีก10ประเทศอาเซียนในภูมิภาคนี้เชื่อว่ามีสภาพไม่แตกต่างกันนักเพราะวัฒนธรรมการบริโภคของคนในเอเชียมิแตกต่างกันเท่าใดแต่ตลาดการค้าตลาดธุรกิจในเชิงมหภาคแล้วล้วนกว้างขวางใหญ่โตยิ่งนักเมื่อจะเป็น AEC อุดรธานีจึงตั้งรับกับตลาดนี้เต็มที่
แน่นอนถ้าเราไม่ขยับตัวเนี่ยเราจะเป็นคนที่เสียเปรียบที่สุดในอาเซียนอาเซียนเปิดเนี่ยถ้าไทยเราไม่ขยับเนี่ยเราก็จะกลายเป็นคนจากมาจากยุโรปมาจากอเมริกามาจากจีนมาจากอะไรเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจแทนเรา
พร้อมกันนี้ก็ได้ตั้งกลุ่มลูกหลานยังบลัดหรือ Young Exclusive Chamber ขึ้นมาสืบสารงานการทำธุรกิจต่อจากพ่อแม่อีกด้วย
นั่นก็คือเราสร้างกลุ่ม YEC หรือ Young Executive Chamber ของการค้าขึ้นมาโดยคนรุ่นใหม่เข้ามารวมๆกันแล้วก็มาต่อสู้ คนพวกนี้จะมีภาษาเรื่องการศึกษาตั้งแต่ปริญญาตรีจนถึงปริญญาเอกอะไรพวกนี้เราก็พยายามเอาเข้ามารวมกัน
ขณะเมื่อยังไม่ได้เข้าเป็น AEC เต็มรูปแบบทุนใหญ่ทุนน้อยต่างก็กรีธาทัพเข้ามาที่หัวเมืองนี้กันมากมายแล้ว
เซ็นทรัลมาลงอุดรเนี่ยลง 6,000 ล้าน 7,000 ล้านอย่างเงี้ยเพื่ออะไร เขามาเรื่อง AEC นะเดี๋ยวมอกรุ๊ปหรืออะไรต่างๆที่เขามาเนี่ยเขาก็มองว่าที่นี่คือสนาม AEC อย่างแท้จริงมันอยู่ติดเมืองหลวงของเวียงจันทร์
เป็นตลาดแห่งความรักความสามัคคีของพี่น้องเห็นไหมหัวใจเนี่ยแล้วก็ทั้งเหลืองทั้งแดงเนี่ยมาซื้อที่นี่อาหารที่นี่ไปกินกันหมด
เหรอ เหรอ
เพราะนั้นและไม่ตีกันที่ตลาดแห่งนี้นะ
ไม่ตีกันเอา
อุดรธานีเคยเป็นฐานรบปัจจุบันเป็นฐานรักและฐานการค้าที่สำคัญสะพานมิตรภาพทั้ง3แห่งอุดรมีส่วนแบ่งการตลาดในการส่งสินค้าออกทุกสะพาน
สะพานหนึ่งที่หนองคายเราได้ประโยชน์ 80% นะครับสะพานสองที่มุกดาหารเราได้อยู่ 60% เมื่อไม่นานนี้เราไปสำรวจแล้วเราได้สะพานที่3นั่นคือสะพานคำม่วนเนี่ยเราได้อยู่ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์
ฉะนั้นจึงมิอาจพลาดเป้าที่เมื่อเป็น AEC อุดรธานี ต้องคว้าพุงปลามันไปกินแน่นอนเด้อ <laughs> สิบอกให้อันนี้ใช่แน่เกษตรอุตสาหกรรมโลกเกษตรอุตสาหกรรมเรา Yes No Okay Thank you อาเซียนสนุกสุขใจ ได้ไป ที่เมืองอุดรชมแม่บังอ้อนโออุดรอุดรธานีเขาเตรียมแต่งตัวชัวรับอาเซียนเต็มที่ทั้งรุกทั้งรับมากมีอุดรธานีมิได้อายใคร
นี่คือเกษตรนิวส์วันนี้สวัสดีครับ สำหรับสกู๊ปพิเศษวันนี้ไปติดตามเกษตรโลกเกษตรเรากับคุณคำรณครับ
เกษตรอาเซียน around the world in อุดรธานี
โอโอละเนื้อเพลินใจเมื่อไปอีสานทุกตรมดิ่งจมพ้นผ่าน
ตัวเลข GDP ระบุว่าปีหนึ่งปีหนึ่งอุดรธานีมีเงินสะพัดมากกว่า 60,000 ล้าน นี่ไม่ได้นับรวมเงินที่เพื่อนบ้านเอามาทิ้งอีกปีละ 5-6 หมื่นล้านนะพี่น้องชาวใต้หนีภัยพิบัติทั้งแผ่นดินไหวสึนามิรวมถึงเหตุป่วนรายวันและมุ่งมองมาหาซื้อที่ทำกินปลูกยางปลูกปาล์มกันมากมาย ขณะเมื่อน้ำท่วมภาคกลางผืนดินของอุดรก็ถูกเพิ่มมูลค่าให้สูงขึ้นเพราะมีผู้มองว่าที่นี่น่าจะเป็นฐานการผลิตที่สำคัญ
เข้าชู3 นิ้วทำไมเนี่ย
อ๋อเขาชู3 นิ้วเนี่ยเขาจะเอาวันละ300
โอ้ยอ่ะ
โอ้ ย
เจ้าของกิจการเขาอ่อน
อ่อนเลยครับ
แต่ใครจะรู้บ้างว่าก่อนหน้านี้นับ10 ปีมาแล้วอุดรธานีเป็นฐานการผลิตตัวเซ็นเซอร์เบรกให้กับรถเบนซ์และรถ BM ของยุโรปโดยบริษัท Udon Mastertech รับงานจากนิคมอุตสาหกรรมในอยุธยามาทำ
สินค้าที่ผลิตที่อุดรธานีนะครับเราสามารถที่กระจายไปทั่วโลกและรถยนต์ที่ใช้อยู่ส่วนใหญ่ที่เป็นระบบเบรกก็ผลิตอยู่ที่อุดรธานีซึ่งชิ้นส่วนที่ผมผลิตอยู่เนี่ยในโลกมีผลิตอยู่2แห่งที่ญี่ปุ่นกับที่ของเรานะครับที่อื่นไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าระบบเบรกไม่อยู่ก็คือผลิตที่นี่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่
ยิ่งน้ำท่วมอยุธยายิ่งส่งผลให้งานผลิตที่อุดรล้นมือ
จากวันที่น้ำท่วมมันเดือนพฤศจิกายนนะครับตุลาพฤศจิกาผมมีพนักงานอยู่390คนแต่วันนี้ผมต้องเพิ่มพนักงานเป็น600คนนะฮะแล้วก็มีแนวโน้มว่างานจะมาเรื่อยๆจนผมต้องเบรกลูกค้าว่าเรารับไม่ได้แล้วมันเหมือนกับเราอิ่มมากแล้วครับอิ่มมากแล้วเรากินไปเดี๋ยวเราก็เป็นชูชกอ่ะท้องแตกตาย
ชิ้นส่วนเซ็นเซอร์เบรกนี้ถูกส่งไปอเมริกาประกอบในเม็กซิโกแล้วส่งรถมาขายในยุโรปเอเชียรวมถึงบ้านเรา
เมื่อเราผลิตสินค้าเราเสร็จแล้วเนี่ยเราส่งไปที่อเมริกาเลยครับหลังจากนั้นเนี่ยบริษัทที่อเมริกาก็จะส่งไปที่เม็กซิโกนะครับเพื่อที่ไปประกอบเป็นตัวหลังจากส่งประกอบเป็นตัวเสร็จแล้วจากที่เม็กซิโกก็ส่งเข้ายุโรปอีกทีหนึ่ง นะฮะ ยุโรปไปที่เยอรมันบริษัท BMW Benz เราพร้อมครับ
คือถ้าเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมแล้วบอกผมไม่พร้อมเขาคงดึงลงนะฮะ แม้ยังไม่ได้เป็น AEC แต่อุดรธานีก็เป็น International มาโดนแล้วนี่ละกะเมืองฐานรบฐานรักฐานผลิตฐานแรงงานเด้อ <laughs> สีบอกให้อันนี้ใช่แน่เกษตรอุตสาหกรรมโลกเกษตรอุตสาหกรรมเรา yes no okay thank you อาเซียนโอ้ใครจะรู้บ้างว่าอุดรบ้านข้าเดี๋ยวนี้สำคัญเป็นฐานทำสินค้านั่นแล้วก็พลิกผันถูกส่งออกไปอเมริกายุโรปล้วนใช้เบรกของคนไทยจากอุดรธานี
นี่คือเกษตรฮอนิวส์วันนี้สวัสดีครับ พิเศษวันนี้ไปติดตามเกษตรโลกเกษตรเรากับคุณคำรณครับ
เกษตรอาเซียน around the world in อุดรธานี
นี่เป็นแรงงานเวียดนามมาทำงานในอุดรธานีเนี่ยก็คัดเงาะนี่ เงาะหลำ
อุดรต้องนอนเดียวได้ บ่มีคนสิใกล้ หนาวใจมาตั้งแต่โดน
อุดรธานีเมื่อจะเกิด AEC อีกไม่นานนี้เขาพร้อมทั้งเชิงรุกและการตั้งรับแล้ว
AEC มันจะเกิดขึ้นน่ะ ก็อย่าไปกลัวอาเซียนมันกำลังไล่ล่าเรานะครับวันนี้มันต้องยอมรับว่ามันไล่ล่าเรามันถ้าคุณไม่ขยับตัวกับมันหรือไม่ไปพร้อมกับเขาเราก็จะถูกเขาขับออกจากสารระบบปรับความคิดนิดเดียวเองครับแล้วเราก็จะได้ผลประโยชน์อย่างมหาศาล
อดีตอุดรเคยเป็นฐานรบให้อเมริกาปัจจุบันจึงเป็นอีกฐานนั่นคือฐานรักไง
เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนรบรุกฆ่าฟันกันนะครับณวันนี้จะปรับเปลี่ยนทุกสิ่งอย่างเป็นด้านเศรษฐกิจด้านเงินตราและก็ด้าน
รักค่ะ รักทุกคนค่ะ
ทำยังไง
การที่อุดรธานีเป็นชัยภูมิที่ดีจึงเป็นที่หมายมองของคนอื่นๆที่จะเข้ามาทำการเกษตรการค้าและอุตสาหกรรม
เรายินดีต้อนรับผู้นักลงทุนนะครับที่จะเข้ามาอยู่ในจังหวัดอุดรธานีนะครับหรือว่าในเขต AEC ตรงนี้ที่เราจะเกิดขึ้นในเร็วนี้นะครับ เรามีอุตสาหกรรมเรามีธุรกิจแต่ชุมชนเราก็อยู่กับชุมชนได้ชัยภูมิแห่งนี้ก็ยังเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศไทยอยู่นะครับ ท่านมาสร้างความเจริญให้กับเราเราก็ดีใจ
การสรุปต่อไปนี้กรุณาอย่ามองในทางสองแง่สองง่ามแต่ขอให้มองในเรื่องของเศรษฐกิจที่จะโตรับกับ AEC ทั้งในทางกว้างใหญ่ยืนยาวและแข็งแกร่ง
ฐานอุตสาหกรรมของอุดรธานีในอนาคตนะครับ นอกจากที่ว่าจะแข็งเนี่ยแข็งเหมือนเหล็กเหมือนเพชรเนี่ยนะ ยังจะยาวใช่ไหมครับ
ครับ
และจะใหญ่กว่านี้ใช่ไหมครับ
ใหญ่ครับ
<laughs> เป็นฐานที่แข็งแรงมั่นคงแล้วก็ยาวกว่านี้อาจจะ around the world นะครับ
ครับ
แล้วก็ใหญ่
ใหญ่ด้วย
ไม่ใช่เล็กขนาดนี้นะ
ไม่ครับ
<laughs> ไม่ใช่ทะลึ่งนะครับแต่เป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะครับจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้เกิดขึ้นในผืนดินนี้นะครับ
จึงสรุปตุบตับว่าอุดรธานีเขาตื่นตัวรับกับ AEC มาตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้และต่อไปในวันหน้าด้วยเด้อ <laughs> สิบอกให้
อันนี้ใช่แน่ เกษตรอุตสาหกรรมโลกเกษตรอุตสาหกรรมเรา
No.
โอเค Thank you ไปไหมงามงอนไปเมืองอุดรกับพี่เวียดนามที่นี่มากมีคนลาวรีก็เข้ามาฝรั่งต่างชาติยุโรปรวมถึงอเมริกาพวกเขามอบหัวใจกินอยู่ในอุดรแล้วจ้า
นี่คือเกษตรนิวส์วันนี้สวัสดีครับ